มีสองแบบกาแฟด่างไอศครีมแ่ามีถึงร้อยได้ย เราแพ้แ <laughs> น้อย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 อะคุณมงแน่นอนแพ้น้อยชนะอันนี้ หนึ่งหกไปก่อนเลยนึ่งค่ะนึ่นึ่งหน,นึ่งหนึ่งกว้วแ่อ้วอยาไมมาเลยไปแล้วไปแล้วเยตาปงตัวแล้วแม่ ม,มันก็ยังพอมีได้นะเออหนึ่งหนึ่งลูกหนึง่งล,ลูลกีไพ่ไกด้วยสี่อ๋ทอท,อทอต้องหนึ่งเท่านั้นต่ไปเป็นรอที่ส,สจ้ะ พี่อันนี้เอามากใช่ไหมมากจะได้ที่สามไปที่สี่เอาเล่นจั่งมันดิ้น้อยไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะมันต้องโอ้กอยู่แล้วอันนี้มากนะคะเอามากทีเออว่ะมันต้องหนึ่งอยู่แล้วพูดผิดเลยเนี่ยห้าว่ะโอ้ปวดด้านขวาเครียดเลยเครียดเลยปวดดัานขวาอันนี้ทิ้งทิ้งที่สามมองแบบเป็นาเลมาซะแน่ว่าโไปไหน I'm <laughs>